เป็นหูฟังที่ผมหยิบออกไปข้างนอกบ่อยสุดแล้วในช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องเสียงไม่ใช่เรื่องคุณภาพการเชื่อมต่อนะครับที่เป็นปัจจัยหลักหยิบไปเพราะมันน่ารัก
โอเคนับ1 2 3 1 2 3 1 2 3
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกคนนะผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวหูฟังจากทางฝั่งแบรนด์ ZMI นะครับเป็นลูกหม้อของมี่นั่นเองอะพูดง่ายๆนะครับเขาทำหูฟังมาเป็นเจเนอเรชันที่ 2 ของเขาแล้วนะครับตัวแรกที่เขาเปิดตัวมาคือตัว ZMI Purpods Pro นะครับซึ่งผมเนี่ยได้มีโอกาสเล่นก่อนที่เขาจะเปิดตัวในประเทศไทยแล้วก็วางขายในไทยเนี่ยนานพอสมควรเหมือนกันตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นน้องของเขานะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับที่หยิบยืมมาจากรุ่นพี่อย่างเช่นเรื่องของเสียงนะครับอย่างเช่นเรื่องของการเชื่อมต่อหรือว่าตัวเคสที่มันใส่ร่วมกันได้หรือว่าขนาดเครื่องหรือการสวมใส่ที่มันสบายอะไรเงี้ยครับมันเอามาจากหูฟังราคา 3,000 บาทแต่ขายในราคาแค่ 1,000 นิดๆนะครับแล้วเขาเนี่ยมี Official Shop อยู่ใน Lazada ใน Shopee JD Central นะครับเขาก็จะมีโค้ดมีอะไรลดอยู่เรื่อยๆนะครับรวมถึงวันที่คลิปนี้ออกเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นเขาจะแถมเคสแบบนี้ครับแบบที่ผมใส่อยู่เนี้ยจะมีสีชมพูบ้างละสีขาวบ้างละสีฟ้าบ้างละแถมให้ไปด้วยนะครับผมมี Redmi AirDots 3 ซึ่งราคาอยู่ใน range ใกล้ๆกันก็คือพันหน่อยๆนะครับเทียบกับตัว AirPods ของ Apple ราคา 7,000 กว่าบาทลองดูซิว่ามันจะสู้ได้มากน้อยสักเพียงไหนนะครับใครที่กำลังสนใจหูฟังนะครับลองดูตัวนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจละกันเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเคสให้ดูตัวน้องเขาก่อนละกันเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวน้องเขาเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าผมใส่เคสแล้วมันแบบน่ารักน่ารักเกินไปนิดนึง <laughs> นี่คือขนาดตัว body ของเขานะครับก็จะใหญ่นิดนึงนะครับที่มันใหญ่ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าตัวเคสของเขาเนี่ยสามารถชาร์จได้ประมาณนะครับประมาณ 3-4 ครั้งนะครับมีมิลลิแอมแบตข้างในอยู่ในเคสเนี่ยประมาณ 490 มิลลิแอมซึ่งถ้าคุณจะมองเรื่องของการพกพาแน่นอนครับว่าถ้าเราเทียบกับตัว Redmi AirDots หรือว่าเทียบกับตัว Apple AirPods แล้วเนี่ยโอเคพวกนี้มันเล็กกว่ามันพกง่ายกว่าแต่ว่าถ้าเทียบกับว่าใช้งานได้ยาวนานแล้วก็เคสมันชาร์จได้หลายรอบไอ้ตัวนี้ก็จะได้เปรียบกว่านะครับคือตัวของเขาเนี่ยคุณสามารถเอาออกมาจากกล่องแล้วฟัง stand alone เนี่ยครับได้ประมาณ 10 ชั่วโมงนะซึ่งถือว่าอึดมากนะครับใน rate ราคา 1,000 บาทคือน่าจะสุดแล้วอ่ะแล้วก็สวมใส่สบายนะครับก้านของเขาเนี่ยค่อนข้างยาวซึ่งถ้าเรามาเทียบกับฝั่งของ Apple อะครับก้านยาวเนี่ยข้อดีของมันเลยคือเวลาเราใส่ออกกำลังกายครับมันจะหลุดยากกว่าพวกก้านสั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเจอมาเลยนะเวลาเราออก action อย่างเช่นผมเอาไปใส่ปั่นจักรยานเมื่อวานก็ไม่หลุดนะครับมันแข็งแรงมากแล้วก็ข้อดีอีกอย่างคือมันเป็น in-ear ครับ in-ear ก็จะให้ feeling ที่สามารถที่จะป้องกันเสียงรบกวนข้างนอกได้ค่อนข้างดีนะซึ่งเหมือนกันเลยกับตัว PurePod Pro ดีไซน์เหมือนกันเป๊ะนะครับเคสเหมือนกันเป๊ะไม่ต่างกันเลยนะครับก็เป็นดีไซน์ที่ผมค่อนข้างชอบแล้วก็สามารถใส่ออกกำลังกายได้ไม่ต้องกลัวหลุดถ้าเกิดว่าเรามาเทียบกับตัว Redmi AirDot นะครับ Redmi AirDot มันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันเล็กแล้วมันพกพาง่ายนะครับมันเป็นทรงคล้ายๆกับพวก Galaxy Buds พอมันใส่ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะไม่เกะกะมันจะไม่มีก้านยาวๆโผล่ออกมาแต่ข้อเสียของตัว Redmi AirDot ก็คือว่าเวลาเราออกกำลังกายเวลาเราสะบัดซ้ายสะบัดขวาแรงๆมันมีโอกาสที่มันจะหลุดได้นะครับก็ต้องแลกกันครับความยาวของก้านแลกกับความแน่นเวลาสวมใส่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณตัดสินใจเองได้นะครับใครยังไม่ได้ดูรีวิว Redmi AirDot 3 นะครับสามารถไปดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เนาะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูใส่แล้วมันจะหน้าตาประมาณนี้นี่นะครับใส่ปุ๊บมันก็จะตรึ้งขึ้นมาเลย ประมาณนี้มีฟีเจอร์เรื่องของการถอดแล้วเสียงหยุดใส่แล้วเสียงเล่นต่อก็มีเหมือนกันนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับเป็นพอร์ต Type C นะครับก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมกับ device ใหม่ๆอย่าง iPad Samsung Apple อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับถ้าคนที่ใช้สมาร์ทโฟนของ Apple อยู่แล้วกลัวว่าแบบเฮ้ยพี่ที่บ้านผมไม่มีสาย Type C เลยไม่ต้องห่วงนะครับในกล่องเขาแถมสาย Type C ให้เดี๋ยวผมลองแกะมาให้ดูคือด้านในเนี่ยมันจะมีทั้งจุกหูฟังและสายชาร์จให้คุณเรียบร้อยเลยนะครับนี่เห็นไหมมีสาย Type C แถมให้นะครับเป็นสีขาว ยาวประมาณสัก10 เซนได้มั้งนี่เห็นไหมสายสั้นๆแบบนี้ไม่เกะกะนะครับผมชอบเนี่ยประมาณเนี้ยเอาไปใช้ในการเสียบชาร์จสมมุติว่าเรามีโน้ตบุ๊กอยู่อ่ะก็เสียบชาร์จกับโน้ตบุ๊กได้ถ้าเกิดว่าเรามีหัวชาร์จเก่าๆของ iPhone เหลืออยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เนี่ยเสียบได้เป็นหัว Type A นะครับเสียบชาร์จในรถก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ต้องเสียบชาร์จบ่อยเพราะว่าเสียบชาร์จทีนึงเนี่ยนะครับมันเล่นได้ต่อเนื่องนะครับรวมที่ชาร์จในเคสด้วยเนี่ยประมาณ32 ชั่วโมงนะครับฟังเพลงอ่ะวันหนึ่งประมาณสัก5 ชั่วโมงเงี้ยก็อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วชาร์จอาทิตย์ละหนก็ได้นะครับอันนี้คือผมตีให้อย่างสูงเลยนะก็ประมาณนี้นะครับคือ body เนี่ยเหมือนกันเลยกับตัวรุ่นพี่เขาราคา 3,000 บาทแต่ตัวนี้ราคาแค่พันหน่อยๆ 1,100 1,200 1,300อยู่ช่วงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมก็ฝาพับเป็นแม่เหล็กนะครับแข็งแรงครับงานประกอบดีสวยดูค่อนข้างแพงแต่ว่าไฮไลท์เลยคือผมชอบตรงที่มันมีเคสขายนะครับซึ่งเคสถ้าเกิดว่าเป็นของ iPhone เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ เคสก็จะเป็นซิลิโคนแบบยางๆบางๆหน่อยแล้วก็มี third party ขายเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้เคสเนี่ยเป็นเคสที่มาจากทางฝั่งโรงงานโดยตรงเลยนะไม่ใช่เคส third party แล้วไม่แพงด้วยนะครับมันมีขายครับนี่เป็นสีเทาแบบนี้ก็มีขายด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นของ ZMI PurePod จากโรงงานแท้ๆเลยนะครับราคาแค่199 บาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อในช่วงที่ผมลงคลิปนี้เนี่ยเขาจะแถมให้ด้วยนี่เดี๋ยวแกะให้ดูงานดีมากนะครับเป็นซิลิโคนที่แบบดูดีอ่ะเนี่ยดูดิแล้วก็สมมุติว่าผมอยาก mix and match ผมอยากให้หัวเป็นสีฟ้าแต่ตูดเป็นสีเทาก็ทำได้เห็นไหมมันแบ่งเป็น2โซนครับแล้วมันป้องกันได้รอบตัวเลยนะ ทำหล่นได้ <laughs> แล้วมันน่ารักดูดิเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีเทาให้ดูคือมันน่ารักมากนะผมใช้อีกอันนึงเนี่ยเป็นสีชมพูอยู่นะครับใช้กับตัวรุ่น Pro เนี่ยเห็นไหมดูแบบตะมุตะมิมากอะเป็นหูฟังที่ผมหยิบออกไปข้างนอกบ่อยสุดแล้วในช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องเสียงไม่ใช่เรื่องคุณภาพการเชื่อมต่อนะครับที่เป็นปัจจัยหลักหยิบไปเพราะมันน่ารัก <laughs> เวลามันวางอยู่บนโต๊ะทำงานอะด้วยความที่ผมมีหูฟังพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับมีทั้งแบบอันที่มันดูแบบ casual อันที่มันดูแบบธรรมดาแต่อันนี้มันดูน่ารักแล้วแบบเวลาเราพาไปวิ่งหรือว่าพาไปอะไรเงี้ยมันอยู่ในกระเป๋าเราหาง่ายนะครับก็เลยแบบชอบพกไปมากสุดละช่วงนี้เพราะว่าเคสมันน่ารักนะครับก็สามารถจะไปซื้อได้ครับราคาประมาณ199 บาทถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนในตอนหลังเนาะทีนี้มาพูดถึงสเปคหน่อยหนึ่งแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วสเปคมันก็ค่อนข้างโหดนะครับใน rate ราคาพันนิดๆในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราก็มักจะเห็นตัว Redmi ที่เปิดมาด้วยสเปคที่ค่อนข้างโหดตัวนี้เองก็ไม่ได้แพ้กันจุดเด่นเลยคืออยู่ที่ตัว driver นะครับ driver เนี่ยใหญ่ประมาณ 9 มิลลิเมตรอย่างที่ 2 คือมันมี Double Moving Coil นะครับซึ่งมันจะให้เสียงที่ชัดเจนแล้วก็มีเรื่องของ detail ที่ดีกว่าเดิมด้วยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องของสเปคพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปฟังใหม่อยู่ดีนะครับมีเรื่องของระบบ Dual Microphone นะครับเป็นไมโครโฟนคู่สามารถจะตัดเสียงรบกวนได้แล้วก็มีบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 นะครับมีเรื่องของแอปพลิเคชันที่รองรับภาษาไทยด้วยนะครับในตอนนี้นะยังมีแค่ในฝั่งของ Android อยู่นะครับชื่อแอปว่า ZMI Here นะครับในหน้าแอปเนี่ยคุณสามารถจะ custom ได้นะครับอย่างเช่นปรับเรื่องของเอฟเฟกต์เสียงนะครับมี Dynamic Balance ปรับเสียงให้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราว่าเราชอบฟังเพลงแนวไหนนะครับถ้าชอบฟังแนว EDM แนวเบสนะครับแนะนำให้เอา Dynamic นะครับหรือถ้าเกิดว่าฟังเพลงค่อนข้างกว้างบางวันฟังร็อกบางวันฟังนู่นนี่นั่นขี้เกียจปรับก็เปิดโหมด balance นะครับหรือถ้าชอบฟังแนวแบบอะคูสติกหรือว่าโอเปร่านะครับแนะนำให้เอาเสียงคนนะครับแต่ไอโหมดรับเสียงภายนอกเนี่ยผมลองฟังแล้วนะครับมันพยายามทำให้เสียงใสเคลียร์มากเกินไปผมก็ไม่แนะนำให้ปรับเสียงนี้นะโหมดพิเศษที่มันจะปรับระดับเสียงตามสภาพแวดล้อมอัตโนมัติสมมุติว่าเราฟังอยู่ในห้องเราคนเดียวนะครับแล้วไม่ได้มีเสียงรบกวนภายนอกมากนะมันก็อาจจะปรับเลเวลให้อยู่สักประมาณสัก30 40อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราออกข้างนอกอย่างเช่นพักเที่ยงอ่ะเราออกไปหาข้าวกินไปเจอการจราจรแออัดมันจะเร่ง volume ให้เรายังได้ยินเสียงเพลงอยู่นะครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งปรับเสียงแบบให้มันวุ่นวายเนาะอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับหรือระบบตรวจจับหูอย่างเช่นเวลาเราฟังเพลงอยู่แล้วแบบมีคนมาเรียกเราอะไรเงี้ยเราถอดหูฟังออกปุ๊บมันก็จะ pause เพลงให้ในตอนนั้นแล้วพอเราคุยธุระเสร็จปุ๊บเราหยิบหูฟังเข้ามาใส่มันก็จะ play ให้เลยซึ่งดีมากอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับแล้วก็สามารถจะ setting ปุ่มได้ครับเดี๋ยวต้องใส่ก่อนเนาะอ่ะใส่ก่อน เรียบร้อยเชื่อมต่อแล้วนะครับในหน้าแอปมันก็จะมีบอก status นะครับของแบตเตอรี่ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับแล้วก็บอก status แบตเตอรี่ในตัวเคสว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับการ setting นะครับในการแตะมันก็จะเลือกได้ว่าจะซ้ายจะขวาเนี่ย double click คุณจะเอาแบบไหนนะครับซึ่งตัวรุ่นพี่เขาอย่างตัว Pro เนี่ยจะ setting ได้ละเอียดกว่านี้นะครับคือมีแบบโหมดแตะค้างมีอะไรด้วยแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีนะครับมีแค่ double click เท่านั้นตามสไตล์ของพวก rate ราคาต่ำๆนะครับมันจะ setting ได้ไม่เยอะเท่ากับของราคาแพงอยู่แล้วมีเรื่องของโหมดเกมติดมาให้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับในการเล่นเกมว่ามันเร็วมากน้อยแค่ไหนเนาะแต่เท่าที่ไปลองมาถือว่าดีเลยนะครับสามารถที่จะ setting ได้อย่างเช่นข้างซ้ายคุณอาจจะเอาไว้เพิ่มเสียงอยากเพิ่มเสียงลดเสียงแบบ manual คุณก็เซตได้อันนี้ผมแตะเพิ่มเสียงไว้ปุ๊บข้างขวา ผมสามารถจะตั้งให้เป็นลดเสียงก็ได้ หรือจะเอาเป็นเพลงถัดไป หรือจะ play pause ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเดิมๆที่มันมาจากโรงงานเนี่ย ฝั่งซ้ายจะเป็นเรียกหา voice assistant อย่างเช่น Google Assistant หรือว่า Siri ฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็น play pause ซึ่งฟีเจอร์แบบนี้เนี่ยนะครับมันให้มาเป็นค่า default แล้วแอปพลิเคชันในตอนนี้เนี่ยมีให้ดาวน์โหลดแค่ในฝั่งของ Android เท่านั้น ในฝั่งของ iOS เท่าที่ผมถามเขามาเขาบอกว่า iOS เนี่ยจะลงประมาณเดือน 5 ดังนั้นคนที่ซื้อไปก่อนเดือน 5 นะครับไปหาเพื่อนที่ใช้ Android สักคนหนึ่งแล้วให้เขา setting ให้อย่างที่เราต้องการ แล้วก็ใช้งานของเราปกติไป เดี๋ยวลองตั้งให้ดูแล้วกันอ่ะเป็นการเพิ่มเสียงแล้วกันฝั่งซ้ายเพิ่มเสียง ฝั่งขวาเป็นลดเสียงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับวิธีการก็สั่งงานเป็นการแตะ ติ๊กติ๊กมันจะมีเสียงกริ๊กขึ้นมา เนี่ยเห็นไหม กรึกกรึกกรึกอ่ะก็แตะลดเสียงฝั่งนี้ขึ้น เนี่ย ก็สั่งงานจากหูฟังเราได้เลย เป็นฟีเจอร์ที่ผมคิดว่า standard นะสำหรับหูฟังราคาพันนิดๆนะครับ ซึ่งทุกคนมันทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันดีตรงที่มัน custom ได้ ถ้าเป็นพวก Redmi AirDot มันทำไม่ได้ ถ้าเป็น Apple AirPods ต้องใช้ iPhone ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหูฟังพวกนี้มันจะมีปัญหากับการพอถอดปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยหยุดอย่าง Redmi อะครับเวลาเราถอดเนี่ยมันจะไม่หยุด มันจะหยุดแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะเล่นต่อ เพราะว่าระบบ Detect การ Play Pause มันไม่ได้ดีมากตามราคาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ปุ๊บ หยุด หยุดแล้วไม่เล่นต่อนะครับ ดังนั้นคุณสามารถใช้งานได้ยาวๆไปเลย ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะแบตไหลเพราะมันจะแอบเล่นเวลาเราไม่อยู่อะไรเงี้ย ทีนี้พอเราหยิบมาใส่ใหม่ มันเล่นต่อเลย ถอดแบบเร็วๆดูนะ หยุด play หยุด play นี่คือจุดเด่นของมันที่ผมลองใช้มาใน rate ราคา 1,000 บาทหลาย ๆ ตัวนะครับ Play Pause จะไม่ค่อยดีนะครับซึ่งเป็นปกติเลย ไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเอาฟีเจอร์ Play Pause มาจากรุ่นพี่เขาคือพวก rate ราคา 3,000 บาท มันก็เลยดี <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้นี่คือเรื่องของฟีเจอร์แล้วก็สเปคที่มันให้มานะครับถัดไปเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วกันนะครับคุณภาพเสียงของตัว ZMI นะครับ PurePod ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเทียบกับรุ่นพี่เขาที่เป็นรุ่น Pro เนี่ยนะครับการฟังเพลงผมว่าพอๆกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับถ้าเทียบกับใน rate ราคาเดียวกันนะครับอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้มันเอา driver มันเอาฟีเจอร์การฟังเพลง หรือว่าเอาตัวฮาร์ดแวร์บางอย่างมาจากรุ่นพี่เขาเนี่ยนะครับทำให้คุณภาพเสียงมันจะดีกว่าพวก rate ราคา 1,000 บาททั่วๆไปพอสมควร อย่างเช่น ความกว้างของ stage นะครับหรือว่าเสียงเบสหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าเราเทียบกับพวก Redmi AirDot นะครับ Redmi AirDot สู้ไม่ได้นะครับ Redmi AirDot เสียงมันจะอื้อๆกว่าอยู่นิดนึงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอมานะ แต่ถ้าเราถามว่าสู้กับพวก rate ราคาแพงๆ อย่างเช่น iPhone ที่เป็นแบบ Apple AirPods อะไรเงี้ยมันก็สู้ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าใน rate ราคา 1,000 บาทสำหรับผมได้แค่นี้คือดีแล้วนะครับมันจะไปเน้นในเรื่องของเสียงเบสหรือว่าเน้นในเรื่องของแอปพลิเคชันที่มัน custom ได้มากกว่านะครับมันมีโหมดให้ปรับนี่ถูกปะถ้ คุณใช้ iPhone อาจจะปรับไม่ได้นะครับอาจจะต้องไปฝากเพื่อนที่ใช้ Android ปรับให้หน่อยในช่วงแรกๆ เพราะว่าแอปพลิเคชันมันจะออกเดือน 5 เนาะเปิดโหมด balance แล้วก็ฟังเพลงร็อกนะครับ stage กว้างประมาณหนึ่งในช่วงของหูฟังราคา 1,000 บาท ไม่ได้แบบโอ้โหเวอร์วังราคา 10,000 บาท ไม่ได้สู้ได้ขนาดนั้นนะครับก็พอฟังได้สนุกแล้วก็พวกเสียงเบสเสียงกลองเสียง drum เสียงคนร้องอะไรเงี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดีนะครับถ้าคุณฟังแนวอะคูสติกฟังลูกทุ่งลูกกรุงเป็นหลักนะครับหรือฟังเสียงที่แนวเป็นโอเปร่าผมจะแนะนำให้นี่โหมดนี้เสียงคนนะครับคือแอปพลิเคชันมันรองรับภาษาไทยด้วยนะคุณก็กดโหมดเสียงคนไปนะครับไอ้อย่างเงี้ยคือสบายเลยเสียงอะคูสติกเสียงร้องของคนมันก็จะใสเคลียร์ขึ้นนะครับใครชอบฟังแนว EDM นะครับฟังยังโอมแรปฮิปฮอปให้ไปเปิดโหมด dynamic นะครับ dynamic ก็จะขับในเรื่องของเสียงเบสให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเบสก็จะแน่นตึบๆกว่าเดิมนะครับสำหรับผมถ้าเอาไปฟังเพลงนะผมว่ามันเหมาะสำหรับทุกสายเพราะว่าตัวหูฟังมัน custom ได้อยู่ที่ว่าเราอยากจะไปปรับโหมดไหนให้มันเท่านั้นเองนะครับแต่โดยเดิมๆเนี่ยมาจากโรงงานนะอันนี้พูดในกรณีที่คุณใช้ iPhone นะครับเสียงมันจะค่อนข้างที่จะออกแนวแบบกึ่งกึ่งอะคูสติกกึ่งกึ่ง EDM นะครับแนวร็อกพอได้แต่ไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าคุณใช้ Android ได้ทุกแนวคุณมาปรับได้ทีหลังนี่ไม่ต้องพอไปวุ่นกับ Equalizer ของเครื่องอยู่นะครับถ้าเป็นพวก Soundpeats นะครับ Soundpeats เสียงเบสจะดีมาก stage จะกว้างแล้วก็จะให้รายละเอียดของเสียงได้เยอะนะครับแต่จะ custom แบบนี้ไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นกึ่งกึ่ง EDM กึ่งกึ่งอะคูสติกถ้าคุณมีโหมดคุณก็ปรับสมมุติว่าอยากได้แบบ EDM ให้มันแบบ 100% เลยคุณก็มาเปิด Dynamic ถ้าคุณอยากได้อะคูสติก 100% แล้วไม่เอา EDM เลยคุณก็มาปรับโหมดเสียงคนแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนว่าจะเอาแบบไหนไม่นะครับถ้าเราไปใช้งานนะครับมันจะมีอยู่ 2 สภาวะก็คือสภาวะปกติคืออยู่ในห้องแบบนี้กับออกไปข้างนอกอย่างเช่นการจราจรเจาะแจ๊ะจอแจนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างเสียงขึ้นไหมแล้วกันว่าไมค์เวลาใช้งานนะครับซึ่งมันมีระบบตัดเสียงรบกวนบ้างอะไรบ้างล่ะแล้วก็มีไมค์คู่บ้างล่ะเดี๋ยวไปลองฟังดูกันครับ
โอเค อันนี้เป็นสถานการณ์ปกตินะคะ ไม่ได้มีเสียงรอบข้างอยู่นะ อยู่ในห้องเฉยๆ
เอ้ยดีนะ
อันนี้ใช้ ZMI หรือว่า ZMI PurePod นะคะ
ค่ะ
โอเค นับ 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองใช้หูฟัง Apple AirPods นะคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะลองนับ1ถึง10นะ
ได้ค่ะ
1 2 3 4 5 อันนี้เป็น Redmi AirDots 3 แบบปกติค่ะ 1 2 3 4 5
หลังจากที่ทุกคนได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับก็น่าจะพอนึกภาพออกว่าเอาเราไปใช้งานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเสียงที่ได้มานะครับถ้าเราเทียบกับ AirPods แน่นอนว่า AirPods มันแพงกว่ามันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วเป็นเงาตามตัวนะครับแต่ถามว่าตัวนี้สู้ได้ไหมสู้ได้ในกรณีที่เสียงรบกวนไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ในเรทราคาเดียวกันครับการตัดเสียงรบกวนผมว่าอยู่ในเกณฑ์ขั้นบนๆเลยนะเกือบจะดีสุดด้วยซ้ำที่ผมเล่นมานะครับ ถ้าเทียบกับ Redmi AirDot มันดีกว่า Redmi AirDot อย่างชัดเจนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรานั่งคุยในห้องเงี้ยโอ้โหเสียงแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับกับ AirPods ใสเคลียร์มีการป้องกันเสียงสะท้อนที่มันแบบเสียงก้องๆอะไรเงี้ยมันก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าใช้ในการพูดคุยทั่วๆไปไม่ได้แบบไปอยู่ริมถนนจริงๆอะไรเงี้ยมันเอาอยู่แน่นอน 100% แล้วเสียงชัดใสเคลียร์ด้วยนะครับคะแนนเรื่องของไมค์ผมให้ 10 10 กับ rate ราคานี้ไม่ติตรงไหนเลยนะครับเรื่องของไมค์คู่ที่ให้มาโอเคใช้งานได้จริงทีนี้การออกกำลังกายนะครับตัวนี้สามารถใช้ในการออกกำลังกายได้ค่อนข้างดีระยะการส่งสัญญาณค่อนข้างไกลนะครับใครที่เคยได้ดูรีวิว Redmi AirDot ผมเนี่ยจะรู้ว่าระยะการส่งสัญญาณของหูฟัง rate ราคา 1,000 บาทเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 10 เมตร 15 เมตร อยู่ช่วงนี้นะครับมักจะไกลเกินนี้ไม่ได้ละตามหน้า Website ของเขาเนี่ยนะครับเขาเขียนว่าคุณสามารถใช้งานได้ในระยะ 10 เมตร แต่ผมเนี่ยเอาไปลองปั่นจักรยานมานะครับแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆประมาณ 30 เมตร พอได้อยู่เอาง่ายๆว่าระยะการจับสัญญาณเนี่ยนะครับไกลกว่าหูฟังบลูทูธใน rate ราคาเดียวกันพอสมควรอย่างที่ 2 คือเรื่องของการสวมใส่นะครับด้วยตัวมันเนี่ยมันเป็นแบบหูฟังแบบก้านยาวนะครับซึ่งอร่อยมาก <laughs> อันนั้นมันทุเรียนเวลาใส่นะครับมันจะค่อนข้างที่จะฟิตกับหูพอสมควรเหมือนกันแล้วก็มีจุกหูฟังมาให้เปลี่ยนเนี่ยประมาณ 2-3 ไซส์นะครับใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะเกาะดีเลยลองเอาไปทั้งวิ่งทั้งปั่นจักรยานเอาเป็นว่ามันรองรับการออกกำลังกายระดับทั่วไปได้ สุดท้ายคือเรื่องของการเอาหูฟังไปเล่นเกมนะครับผมเอาไปเล่นเกมมาทั้งเกม RoV เกม PUBG แล้วก็ใช้งานคู่กับ iPhone ด้วยนะครับเดี๋ยวลองขึ้นตัวอย่างเสียงที่ขึ้นมาให้ละกันเนาะว่าเล่นเกมอย่าง FPS เนี่ยที่มันจะต้องการความเรียลไทม์มากๆ Bluetooth 5.2 กับ game mode ของมันเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างอ่ะไปเบิ่งกัน หลังจากที่ดูการทดสอบการเล่นเกมไปแล้วนะครับก็น่าจะพอนึกภาพออกว่าเฮ้ยเสียงมันประมาณนี้นะครับถ้าเป็น Android นะครับแน่นอนอยู่แล้วว่า Android เวลาเราเอาไปเล่นเกมเนี่ยมันจะสู้ iOS ไม่ได้เวลาเราเล่นผ่านหูฟังบลูทูธนะครับระยะการหน่วงของสัญญาณเนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากถ้าเทียบกับราคา 1,000 บาทแทบจะไม่ delay เลยถ้าเรานับเป็นวินาทีเนี่ยอาการ delay มันอยู่ประมาณสัก1ใน 4 ของวินาทีอะเวลาเราเปิด game mode มิติเสียงซ้ายขวาบนล่างคือได้ยินหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเล่นกับ iPhone นี่คือฟินเลยนะครับมันมีทั้งเรื่องของ game mode ที่เข้ามาช่วย boost ความเร็วและช่วย boost เสียงที่เป็นรายละเอียดเล็กๆอย่างเช่นเสียงเท้าเดินเสียงกระสุนปืนมันแยกซ้ายขวาได้ค่อนข้างง่ายสรุปแล้วกัน ZMI Purpods ใน rate ราคา 1,000 นิดๆนะครับมันดียังไงบ้างจุดเด่นหลักๆของมันเลยคือ 1 ละหน้าตามันน่ารัก <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยผมใช้สีเทาเบื่อๆอะผมก็กลับมาใช้สีฟ้า จริงๆมันมีสีชมพูด้วยนะ แต่ว่าสีชมพูเนี่ยผมหาไม่เจอนะครับผมเอาไปวิ่งกับผมด้วยแล้วก็แบบลืม <laughs> เสียงมันดีเมื่อเทียบกับราคานี้ แล้วก็เมื่อเทียบกับรุ่นพี่ของมันเนี่ยเสียงแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับเสียงแบบใกล้เคียงกันมาก คุณได้หูฟังราคา 1,200 ที่เสียงใกล้เคียงกับหูฟังราคาแบบ 3,000 ได้เรื่องของ Double Moving Coil นะครับที่มาทำให้ stage มันกว้างขึ้นใน rate ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับอย่างที่ 3 คือเรื่องของการ setting mode ของมัน ซึ่งใน rate ราคานี้คงไม่มีใครนะครับหรืออาจจะมีก็ได้แต่คงน้อยที่สามารถมา setting หรือว่ามาปรับเรื่องของเอฟเฟกเสียงในแอปพลิเคชันได้นะครับอันนี้มันทำได้แล้วมันทำงานได้จริงนะครับแล้วฟีเจอร์ที่มันให้มาอย่างเช่นการตรวจจับเวลาเรา play pause อะไรเงี้ยมันก็ใช้งานได้จริงอ่ะหรือคุณจะมาเลือกปิดก็ได้นะถ้าเกิดคุณแบบผมรำคาญฟีเจอร์นี้มากเลยพี่ถ้าเป็นหูฟังยี่ห้ออื่นมันคงแบบบังคับใช้อันเนี้ยคุณมาปิดได้หรือโหมดอย่างเช่นการปรับระดับเสียงอัตโนมัติคุณอยู่ในพื้นที่ที่แบบเงียบๆมันก็จะลดเสียงให้มันเบาลงเพื่อจะ save หูคุณไม่ให้แบบใช้งานหนักเกินไปแต่เวลาคุณออกไปซื้อข้าวหน้าปากซอยแม่งก็จะเร่งให้อัตโนมัติไม่ต้องไปเปิดปิดไม่ต้องมาคอยแบบเร่งเสียงอยู่นะครับสุดท้ายคือเรื่องของไมค์นะครับไมค์ที่มันให้มาก็ใช้งานได้จริงนะครับผมลองไปเทียบกับตัว AirPods แล้วเนี่ยถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ได้อึดอัดจนเกินไปอย่างเช่นแบบไปอยู่กลางถนนที่มันเจาะแจ๊เจาะแจจริงๆอะครับมันเอาอยู่นะครับซึ่งใน rate ราคา 1,000 บาทส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการพูดคุยผ่านไมค์ของลำโพงบลูทูธที่เป็น True Wireless แบบนี้เนี่ยนะครับมักจะไว้ใจไม่ค่อยได้รวมถึงโหมดการเล่นเกมอันนี้ปล่อยผ่านได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณจะซื้อไปเล่นเกมดีสุดแล้วใน rate ราคานี้อ่ะสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็สามารถจะซื้อได้แล้วในตอนนี้นะที่ Shopee Lazada แล้วก็ JD Central นะครับมีประกันศูนย์ให้อีก 1 ปีแล้วถ้าเกิดว่าคุณซื้อวันที่คลิปนี้ออกนะครับหรือว่าใกล้ๆกับวันที่คลิปนี้ออกเนี่ยเขาจะแถมตัวเคสแบบนี้ไปให้ด้วยนะครับเขาจะแถมตัวบัตร JOOX VIP ไปให้ด้วยนะครับก็ไปฟังเพลงใน JOOX เอาเนาะแบรนด์ ZMI เนี่ยลดค่อนข้างบ่อยคุณอาจจะได้ rate ราคาที่แบบอาจจะ 1,300 แถมเคสหรือ 1,100 ไม่แถมเคสอันนี้ต้องไปติดตามโปรโมชั่นกันเอาเองละกันพันนิดๆได้ฟีเจอร์แบบนี้ได้แอปพลิเคชันแบบนี้ที่รองรับภาษาไทยด้วยอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้นะครับน่ากลัว rate ราคา 1,000 บาทเดี๋ยวนี้เอาเรื่องอยู่นะไปดูรายละเอียดโปรโมชั่นได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ <laughs> จุ๊บๆ